ช่วงข่าวเด่นเป็นประเด็น
ข่าวต่อมานะครับคุณผู้ฟังเป็นข่าวเกี่ยวกับแอปพลิเคชันทางรัฐเช่นกันนะครับคุณผู้ฟัง แต่เป็นเรื่องนะครับเกี่ยวกับคณะทำงาน นายกรัฐมนตรีมั่นใจแอปพลิเคชันทางรัฐปลอดภัยข้อมูลประชาชน ถูกเจาะผ่านเว็บไซต์ไม่ได้ นายสุปกรณ์คงสมจิตคณะทำงานของนายกรัฐมนตรีด้านการลงทุนระหว่างประเทศย้ำถึงความปลอดภัยของแอปพลิเคชันทางรัฐซึ่งเป็นระบบเว็บไซต์กับแอปพลิเคชันทั้งเว็บแอปรวมไปถึง mobile app นะครับที่แยกออกจากกันต่อให้มีการแฮ็กหน้าเว็บไซต์ก็ไม่ได้แปลว่าจะเข้าถึงข้อมูลหลังบ้านได้นะครับคุณผู้ฟังเหมือนเป็นการสั่งอาหารบนแอปพลิเคชันหรือการให้บริการขออภัยนะครับหรือการใช้บริการ พร้อมเพย์นะครับที่ไม่สามารถดำเนินการบนเว็บไซต์ได้ดังนั้นแก่นของแอปพลิเคชันทางรัฐจึงอยู่ที่ mobile app ไม่มีเว็บแอปทำให้ไม่สามารถเจาะถึงข้อมูลสำคัญได้ พร้อมแนะนำนะครับเรื่องของความเสี่ยงจากการใช้งานว่าต้องมีการจัดการระบบที่ดีก็อย่างเช่นพัฒนาระบบอย่างรัดกุมไม่แนะนำให้ประชาชนแล้วก็ผู้ดูแลระบบตั้งรหัสผ่านง่ายๆทั้งนี้ความเสี่ยงหลายๆตัวบนการพัฒนาระบบเป็นความเสี่ยงที่บริหารจัดการได้ซึ่งไม่ได้หมายความว่าห้ามทำแต่หากยิ่งเสี่ยงยิ่งต้องมีมาตรการป้องกันที่เหมาะสมโดยมีจุดประสงค์ที่จะทำให้ประชาชนเข้าถึงบริการของรัฐต่างๆที่สะดวกสบายมากขึ้นในอนาคตด้วยนะครับดังนั้นแอปพลิเคชันทางรัฐ หัวใจจึงอยู่ที่บริการ ด้านในที่มีการออกแบบระบบความปลอดภัยเพื่อจัดการความเสี่ยงส่วนเว็บไซต์มีเพียงเพื่อให้สื่อสารกับประชาชนได้เพิ่มเติมนะครับโดยที่ผ่านมานายสุภกรก็ได้กล่าวถึงบทสัมภาษณ์ของรองนายกรัฐมนตรีพิชัยชุนหวชิระถึงสภาวะเศรษฐกิจที่ยังประสบปัญหาว่าโครงสร้างเศรษฐกิจประเทศไทยวันนี้เป็นผลลัพธ์ของการขับเคลื่อนตลอด10ปีที่ผ่านมานะครับวันนี้ประเทศไทยปรับตัวช้าแล้วก็เคยชินมานานเหมือนกับกบต้มแต่หากไม่เริ่มวันนี้การเปลี่ยนแปลงก็จะถูกผลัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆรัฐบาลก็ได้ลงมือทำแล้วตั้งแต่เข้ารับหน้าที่โดยได้ให้ความสำคัญจากการต่อยอดจุดแข็งของโครงสร้างเศรษฐกิจในปัจจุบันและเกี่ยวกับคนไทยจำนวนมากในระยะสั้นก็ได้แก่การท่องเที่ยวการแพทย์การขนส่ง การเกษตร รวมไปถึงอาหาร ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมที่รัฐบาลมุ่งผลักดันอย่างเต็มที่และต่อยอดให้เร็ว จะสามารถนำเงินเข้าประเทศได้มาก ซึ่งแม้เป็นส่วนประกอบที่เล็กของระบบเศรษฐกิจในเชิงมูลค่านะครับ แต่เกี่ยวข้องกับคนไทยเป็นจำนวนมาก การเติบโตต่อนะครับก็ต้องหาตลาดที่ประเทศไทยจะเสริมต่อยอดได้ก็อย่างเช่น การพัฒนาสนามบินเพื่อรองรับการท่องเที่ยว และโครงการแลนบริดจ์ที่จะกลายเป็นแม่เหล็กทางเศรษฐกิจ ดึงดูดการลงทุน การค้าแล้วก็การเคลื่อนที่ของสินค้า คนความรู้แล้วก็เงินทุนเข้ามาในประเทศ สร้างโอกาสเป็นจุดผ่านการขนส่งทุกอย่างของภูมิภาคในระยะยาวที่ต้องเริ่มทำวันนี้ เพื่อให้เห็นผลในอีก 3-5 ปีข้างหน้า ก็คือการดึงดูดการลงทุนจากบริษัทเทคโนโลยีดิจิทัล AI Data Center พลังงานสะอาด Financial Hub รวมถึงการสนับสนุนให้อุตสาหกรรมไทย เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ Ecosystem เหล่านี้นะครับก็ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมที่มีมูลค่าสูง แล้วก็สามารถที่จะพัฒนาศักยภาพของประเทศ แล้วก็เศรษฐกิจให้เป็นเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยความรู้นะครับ ก็คือ knowledge based economy นะครับ ได้มากขึ้นทั้งหมดนี้จะต้องใช้เวลากว่าจะเห็นผล ซึ่งจะสอดคล้องไปกับการเปลี่ยนแปลงของบริการทางรัฐที่ประชาชน ธุรกิจ ราชการแล้วก็กฎหมาย เชื่อมต่อกันผ่านแอปทางรัฐ ซึ่งจะวางรากฐานให้ e-government ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของเศรษฐกิจดิจิทัลที่แท้จริงนะครับ โดยนายสุภกรก็ยังย้ำว่าทั้งหมดนี้จะเห็นว่ารัฐบาลกำลังปรับโครงสร้างเศรษฐกิจใหม่ ผ่านการทำงานร่วมกับภาคประชาชน ภาคธุรกิจที่จะเป็นผู้เล่นสำคัญ โดยมีรัฐเป็นผู้สนับสนุน แล้วก็อำนวยความสะดวกนะครับ นี่ก็เป็นข่าวเด่นเป็นประเด็นในช่วงแรกเดี๋ยวในช่วงต่อไปช่วงที่ 2 พี่จันเจ้าก็มีเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็น่าติดตาม มาให้คุณผู้ฟังได้รับทราบแล้วก็ได้ติดตามกัน แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปพักฟังเพลงเพราะๆกันก่อน แล้วกลับมาในช่วงที่ 2 ของรายการกันนะครับ